มีคำใบ้นะครับบอกว่าคนเล่นของอันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังนะ
ครับผม
นะฮะของเลยเล่นกลับนางเอกนักร้องดังเล่นของแต่ไม่ยอมแก้ณวันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาทำให้หลายคนเดาว่า คนคนนั้น ใช่เธอคนนี้หรือเปล่าธัญญ่า อาร์สยามนะครับไงธัญญาก็ได้ออกมาไม่รอช้านะเคลียร์ข่าวด้วยตัวเองก็บอกว่าถ้าเป็นไปตามคำใบ้ไม่ใช่แน่นอนเพราะเธอไม่เคยเล่นของใส่ใครแต่ถ้าเกิดถามว่าเคยโดนคนอื่นทำใส่ไหมเนี่ยเคยโดนค่ะ
ถ้าถามว่าเรื่องเคยโดนของไหม หนูเคยโดนของนะคะ เคยโดนของเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้แบบปักปำว่าใครเป็นคนทำหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าในส่วนของที่เคยไปทำของใส่ใครไหมหรือตัวเองเนี่ยเคยเล่นของไหม ไม่เคยนะคะทุกคน แต่ว่ายอมรับว่าเป็นนักร้องสายมูจริง มูแบบว่าทำบุญบ่อยไปวัดบ่อย หรืออาจจะมีลงหน้าหน้าทองบ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนคนที่แบบชอบทำบุญแล้วก็สายมูปกตินะคะ แต่ไม่เคยไปทำของใส่ใครแน่นอน แล้วตอนนี้ชีวิตคือดีมากนะคะ แล้วก็กำลังแบบว่าค้าขายรุ่งเรือง ธุรกิจการงานคือดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรย่อที่มาลงที่ธัญญาไม่ใช่นะคะทุกคน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ